Sega.
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Shogun 2 Total War อีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำวิธีการจัดทัพของเกม Shogun 2นะครับก็คือกระบวนทัพปิดประตูตีแมวนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีวิธีการจัดทัพยังไงแล้วก็ใช้ยังไงนะครับโอเคสิ่งแรกเลยนะครับที่เราจะต้องรู้ก่อนเลยนะครับก็คือ วิธีการจัดทัพนั่นเองนะครับกระบวนทัพนี้นะครับเราก็จะต้องใช้หอกมา1นะครับพลปืนมา1แล้วก็พลดาบ1นะครับ คือ เราสามารถจัดทัพแบบนี้ได้นะครับก็คือให้เอาปืนอยู่ข้างหน้านะครับเอาหอกมาไว้ตรงกลางแล้วก็เอาดาบไว้ด้านหลังนะครับก็จะเป็นเซตพื้นฐานที่หลายๆคนก็จะใช้กันนะครับเป็นกระบวนทัพที่หลากหลายแล้วก็ สามารถใช้ได้ทุกสถานการณ์เลยนะครับ ทีนี้วิธีการจัดทัพนะครับก็คือเราก็จะเอาปืนมา3นะครับโอเคแล้วก็ เอาหอกมาให้ตามจำนวนกับปืนครับแต่จริงๆก็จะเอามาเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ โอเคผมจะเอามาสัก6แล้วกัน1 2 3 4 5 6ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ค่าเงินของเราด้วยนะครับว่าเรามีเงินเท่าไหร่ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเซตนี้จะมีวิธีการเล่นยังไงนะครับ ทีนี้สำหรับเซตนี้นะครับ เราก็จะจัดทัพแบบนี้นะครับก็คือเอาปืนมาไว้ด้านหน้า เอาหอกมาไว้ตรงกลางนี่แล้วก็เอาดาบมาไว้ด้านหลังนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับ นี่จัดเสร็จแบบนี้แล้วก็คุมเอาไว้นะครับแล้วก็นี่กดจัดกรุ๊ปไว้1กรุ๊ปเลยนะครับเพื่อง่ายต่อการเดินทัพนั่นเองนะครับ นี่กองที่2แล้วก็มาเหมือนเดิมครับนี่เอา หอกมาไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ดาบไว้ด้านหลังนี่ เซตสมดุลมากนะครับสำหรับเซตนี้ก็ ลองไปใช้ได้นะครับ จริงๆมันเอาสามารถเอาไปต่อยอดได้หลายกระบวนทัพนะครับแต่นี่คือเอาไปสักหนึ่งกระบวนทัพก่อนนะครับอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันจริงผมก็เคยสอนไปแล้วด้วยนะครับสามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้ด้วยนะครับ โอเคทีนี้เราได้มาแล้วนะครับ3เซตถ้าเราอยากจะหันซ้ายก็เอากองนี้หันซ้ายได้ตรงนี้การทางขวาก็การทางขวาได้นะครับเนี่ยตรงนี้การตรงกลางก็ยืนตรงกลางได้นะครับแบบนี้เลย มันก็จะแยกกันชัดเจนแล้วก็จะสามารถกดง่ายด้วยนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปคุม กลุ่มใหญ่นะครับนี่เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บได้เลยนะครับทีนี้วิธีการใช้นะครับก็คือ ให้เอาปืนยิงก่อนครับพอยิงเสร็จปุ๊บถ้าศัตรูมีม้าวิ่งมานะครับเราก็ตั้งยาริวอลนะครับ แล้วก็ปืนถอยไปนะครับเพื่อให้ม้าเจอหอก แต่ในอีกกรณีหนึ่งถ้าหากว่าศัตรูที่บุกมาเป็นพวกทหารราบนะครับแล้วก็เอาพลดาบวิ่งชาร์จไปด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าปืนแค่นี้เองครับวิธีการใช้นะครับ ทีนี้สลับในส่วนของกระบวนทัพ เราจะมีวิธีการแบบนี้ครับ ก็คือเปิดช่องนะครับให้ศัตรูเข้ามา1ช่องนะครับเพื่อให้ศัตรูเข้ามาในตรงกลางจุดของเรานะครับแล้วก็ใช้หอกนะครับนี่เราจะจัดหอกไว้แบบนี้ นี่ ชึบแล้วก็แม่ทัพอยู่ตรงกลางนี่ เราก็จะล่อให้ศัตรูเดินเข้ามาตรงกลางตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะทำการปิดตายครับก็คือล้อมฆ่านั่นเองครับ ก็จะทำการเปิดเยลลี่วอลรอบทิศนะครับตรงนี้เข้าไปด้านในนะครับเมื่อศัตรูนะครับสมมุติว่าม้าเป็นศัตรูแล้วกัน สมมุติว่าศัตรูวิ่งเข้ามาปุ๊บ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 เข้ามาตรงกลางตรงนี้นะครับ เราก็จะทำการ กลับหลังครับเอาหอกกลับหลังนั่นเองนะครับ เอาหอกตรงนี้ก็กลับหลังมาพลปืนก็กลับหลังมานะครับ ดาบก็กลับหลังปุ๊บตรงนี้จริงๆดาบเนี่ยเอาไว้กันตรงนี้ด้วยนะครับเผื่อว่าศัตรูจะมีพวกทหารจุดอื่นๆด้วยนะครับเนี่ยเราก็จะกลับหลังมานะครับเป็นการปิดตายนั่นเองครับ ดาบไปไว้ข้างหน้าปืนหันหลังนะครับนี่แล้วก็ตรงนี้ ปืนหันหลัง หอกยันนี่ไว้นะครับนี่แล้วก็ ดาบ กันด้านหน้านะครับแบบนี้เลยนี่ ก็จะเป็นกระบวนทัพปิดตายนะครับโดยที่เราจะเปิดช่องให้ศัตรูเดินเข้ามานะครับตรงกลางวงแล้วเราก็ทำการล้อมฆ่าโดยการเปิดยาริวอลนะครับรอบทิศปุ๊บแบบนี้นะครับ ศัตรูก็จะไม่สามารถออกได้แถมถ้าจะออกไปเนี่ยก็จะเจอปืนยิงด้วยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงถ้าหากว่าเรามีม้าใช่ไหมเราก็จะสามารถใช้ม้าในการปิดช่องโหว่ด้วยนะครับบางทีถ้ามันมีช่องว่างเนี้ยเราเอาม้ามาปิดช่องว่างได้ด้วยนะครับอาจจะมีช่องโหว่ตรงนี้เนี่ยช่องโหว่เราก็สามารถเอาม้ามาปิดได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซตกระบวนทัพปิดตายนั่นเองครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ หลักการแล้วก็วิธีการใช้นะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องคุมทัพให้ทันนะครับ แล้วก็อย่าลืมด้วยว่าเราต้องเปิดช่องให้ศัตรูคิดว่าเอ้ยตรงนี้มีช่องโหว่ตรงนี้เป็นจุดบอดของศัตรู บุกเข้าแม่งเลยนี่ สมมติว่าผมอาจจะจัดทัพแบบนี้แล้วก็เปิดช่องแบบนี้นะครับโล่งๆ ถ้าศัตรูมีม้าหรือว่ามีทหารราบใช่ไหมแล้วเขาคิดว่าโอ้ตรงนี้นี่โอบหลังได้งั้นเราบุกตรงนี้เลยแล้วเดี๋ยวโอบหลังเข้าด้านหลังตรงนี้ก็วิ่งเข้าไปนะครับปึ๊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 บเข้าไปตรงนี้นะครับ โดยที่ไม่รู้ว่าเราวางแผนปิดตายเอาไว้นะครับ เราก็จะทำการแปรกระบวนทัพปิดตายปุ๊บแบบนี้เลยนะครับจบเลยเท่ากับว่าศัตรูก็จะถูกล้อมเอาไว้นะครับด้านในนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการใช้จริงๆเลยดีกว่านะครับว่าจะใช้ยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นแค่ทฤษฎีเท่านั้นนะครับทีนี้มาดูที่ของจริงบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแมตช์ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของเกมโชกุน2นะครับ ที่เพิ่งจัดสดๆร้อนๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างคุณพอตเตอร์นะครับกับตะโกสนะครับสองฝั่งนี้ซึ่งคุณพอตเตอร์เนี่ยก็จัดเซตตามที่ผมบอกเลยนะครับก็มีเซตสมดุลนะครับ ก็จะมีปืนมีหอกแล้วก็มีดาบนะครับเห็นไหมครับจัดเซตเหมือนที่ผมบอกเป๊ะๆเป็นเซตสมดุลมากนะครับเซตนี้หลายๆคนก็อาจจะเอาไปใช้ได้นะครับ ทีนี้ฝั่งตะโกสเนี่ยจะเล่นเป็นส่วนใหญ่จะเป็นม้าล้วนนะครับนี่ม้าล้วนทั้งหมด8กองเลยนะครับ ซึ่งคุณพัตเตอร์เนี่ยเขาก็ใช้วิธีนี้นะครับล่อให้ตะโกสเนี่ยเข้ามาในจุดตรงกลางนะครับเพื่อที่จะล้อมฆ่านั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาจะทำยังไงนะครับ ตอนนี้คือคุณพัตเตอร์เนี่ยเปิดช่องเอาไว้นะครับคือตะโกสเห็นว่าตรงนี้ปืน สามารถเก็บได้นะครับเพราะว่าปืนหันข้างอยู่นะครับก็เลยวิ่งเข้ามานะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นกับดักนะครับเป็นตัวล่อเป้าเอาไว้นะครับ พอตะโกสวิ่งเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับก็เจอ หอกยันเอาไว้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอหอกเขาใกล้จะแตกแล้วนะครับคุณพัตเตอร์ก็ทำการเนี่ย
Is in grave danger, my lord.
หันเอาปืนกลับหลังนะครับเอาหอกมายันรอบทิศไว้นะครับนี่ตรงนี้ล้อมเป็นตัวยูนะครับ พอตะโกสเข้ามาเนี่ยก็กลายเป็นว่าเสร็จโจรแล้วครับเจอปิดล้อมนะครับรอบทิศ และทีนี้เขาก็เอาม้ามาปิดประตูตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันมีทางโล่งอยู่นะครับเป็นช่องโหว่ก็เอาม้ามาปิดประตูเอาไว้นะครับ นี่เอาหอกมากันรอบทิศนะครับเรียบร้อย นี่ปืนก็ยิงเตรียมพร้อมยิงแล้วนะครับปืนยืนไว้ตรงนี้เรียบร้อยครับ ถ้ากับว่าตะโกดไม่สามารถออกได้นะครับนี่เห็นไหมครับ ออกไม่ได้นะครับเจอม้าปิดตายตรงนี้ฝั่งนี้ก็เจอยาริวอลนะครับ
Our men are running from the battlefield.
ตรงนี้ ก็ดาบก็จะมาช่วยปิดตรงนี้ต่ออีกนะครับ
Shameful display!
ถ้ากับว่าออกไม่ได้ครับเจอล้อมฆ่าเรียบร้อยครับ จบเลย ทหารแตกทัพครับเรียบร้อยโดนละลายอย่างง่ายดายครับ เรียบ นี่แหละครับคือกระบวนทัพปิดประตูตีแมวนั่นเองนะครับนี่แหละครับถ้าใครสนใจก็ลองเอาไปใช้ได้นะครับ อาจจะหาตัวล่อสักนิดนึงให้เขาวิ่งเข้ามาก็ได้ครับบางทีถ้าเราไปจัดตัวยูเฉยๆเนี่ยถ้าเป็นสู้กับผู้เล่นเนี่ยคือเขาไม่เข้ามาอยู่แล้วนะครับเขาก็รู้อยู่แล้วว่า อันแน่จัดทัพมาเพื่อล่อเราเข้าไปสินะไม่เข้าไปล็อก
Soon be yours.
แต่ถ้าเราหาตัวล่อสักนิดนึงนะครับอาจจะเป็นแม่ทัพหรือว่าเป็นพวกทหารสักนิดนึงสักกองสองกองครับอาจจะเป็นพลปืนก็ได้หรือเป็นพวก อาจจะเป็นพวกไฟล็อกเก็ตนะครับพวกตัว unit ที่แบบว่า ทำให้ศัตรูเนี่ยต้องวิ่งเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกนะครับว่าจะเอาตัวอะไรมาล่อนั่นเองครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเล่นกระบวนทัพปิดประตูตีแมวนั่นเองนะครับโอเคสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม